สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องทีนะครับวันนี้ผมก็จะมาอัด map ดังใน TikTok ที่มันกำลังฮิตตอนนี้ครับ ชื่อ map ว่า nicosnextbots นะครับนะซึ่งเป็น map ใน The Backroom ครับนะน่ะก็เนี่ยมันจะมีคือเราเหมือนอยู่ในที่ไหนเนี่ยก็คือมันอยู่ใน Backroom แล้วมันจะมีผีแบบเนี้ยมันจะมาไล่ฆ่าเรามันจะแปลกมันจะเป็นผีแปลกๆหน่อยนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลย แล้วตอนนี้เราก็เข้าได้เข้ามาใน map แล้วนะครับนะซึ่งตอนนี้เราอยู่ safe zone วันนี้เรามากับช่อง My Son นี่ เพื่อนผมเอง
เย้
ไป ตอนนี้เราอยู่ safe zone เราไปดูกันว่า map นี้มีผีอะไรบ้าง ปึ๊บเปิดประตู
ไปเลย
ไปกัน
อืม
ไหนดูสิ
จริงๆเหมือนที่นะจริงๆเหมือนเนี่ยเราก็เพิ่งเล่นตั้งแต่เมื่อวานที่วิธีพรุ่งนี้เมื่อวานเนี้ย
อืม แล้วเพิ่งเล่นเมื่อวานเอง
ไอแมปนี้
ไหนดูสิ
ก็คุยกันว่าจะถ่ายคลิปกันอยู่
ใช่
แต่ได้สักพักแบบเออสัญญาณผีมันมาแล้วดูดิ
ไหนดูสิ ไม่เห็นมีผีเลยอุ้ยมาแล้วตัวหนึ่ง
ทีข้างหลังสิ
อื้อหือ
ไอ้บีน่ายิ้มแฉ่งไปตอนนี้
ผีมาแล้ว อุ้ยหลบก่อน
ไอ้บอลไอ้บอลหน้ายิ้มแฉ่ง
หลบหลบหลบ มันมาทางไหน โอ้โห มันมาทางนี้มันมาทางนี้ ปิด โอ้ยตาย
นี่เขาต้องการไอ้ผีย่ายิ้มแฉ่งไอ้ผีหน้ายิ้มแฉ่งหาย
ตกใจหมดเลย เขาโดนฆ่าเฉย ซัดอยู่ไหน
เขาอยู่ตัวลงชั้นหนึ่ง
อุ้ย โดนฆ่า มาอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เขากำลังตามหาผีหน้ายิ้มแฉ่ง
โอเค เขาเกิดที่อ่ะ อ๋อ ไป ไปกันดีกว่า
เขาตามมาไอ้ผีหน้ายิ้มแฉ่งอยู่
อุ้ย มีผีตัวหนึ่งมา เขาเห็นซันละ โอ้โห ตรงนี้ก็มีผี
เออ
อุ้ยตาย อือหือ อุตส่าห์ใช้วิธีการจุก ไหนดูสิ
ที่เราต้องการคือไอ้หน้ายิ้มแฉ่งหายไปไหน
โอ้โห โอ้โหไอผี
ไป save ดีไหมทีว่าไม่ค่อยเจอเนี่ยไม่ค่อยเจอ
เดี๋ยวเขาหนีก่อน ขอจุกหนีก่อน ซันอยู่ไหน โหเนี่ยเจอละ
ไม่เจอ
ไปไหนดี
ตอนนี้เขาว่าแก save ดีไหมเพราะว่าไม่เจอไอ้หน้ายิ้มแฉ่ง
อืม ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องย้ายหรอก
เดี๋ยวเขาแบบเนี่ยเหมือนได้ยินเสียงเพลงมันอะ
เหรอ
มาแล้ว
นั่นไงมาแล้วผียิ้มแฉ่ง
ทีนี้ผียิ้มแฉ่งมันมาจากเกมอะไรนี่แหละใช่ไหมที
ใช่ มันน่าจะเกมญี่ปุ่นอะ
แต่ผีตัวอื่นเนี่ยมาจากมาจากมีหมดเลย
ซันเคยบอก อุ้ยหนีละหนีละหนีละ
จุกจุกจุกผีจุก
โอเคอุ้ยทางนี้ก็มีผี ทางนี้ก็มีผี
จุก
โอ้โห ผีเต็มเลยซันตอนเนี้ยเขาล่อมันก่อนล่อไปไหนดี
อุ้ย เกิดมาเขาโดนยิ้มแฉ่งฆ่า
โอ้โหมันตามเข้ามาหลายตัว
เกิดมาเขาโดนผียิ้มแฉ่งให้มันไม่
โอ้โห
โดนผียิ้มแฉ่งฆ่า
โอ้โหมากันเต็มเลยทางนี้ก็มีผียิ้มแฉ่งอีกอืมโอเคเข้าไปละ
ไอ้ผียิ้มแฉ่งหายไปไหนตอนเนี้ย
มันอยู่แถวๆทางเดินอะ โอเคเขารอดละ มันหายไปหมดละ โอเค ไหนดูสิ แอบแถวๆนี้แล้วกัน
ตอนนี้คือไหนอะ
หวังว่าจะรอดชึบโอเค
ยิ้มแฉ่ง
ทางห้องนี้ก็มีวิทยุนะนี่ แล้วก็มี
พี่เขาวิทยุใช่ไหม
ใช่เขาอยู่ห้องวิทยุอะ แล้วก็ตอนนี้มันน่าจะเป็นตู้เย็นนะ
เขาจะ มอง เขาบอก เขาเขาต้องการไอ้หินเออมาเร็ว
อันนี้น่าจะเป็นห้องครัว นะ โอเค
แล้วก็ ทีนี้ทีเขาชอบแกล้งทีตอนเนี้ยเวลาทีแอบเขาจะเอาเขาจะเอาผียิ้มแฉ่งมาหาที
โอ้โห ไม่ห้ามเอาผียิ้มแฉ่งมาหามันน่ากลัว
ไม่เวลาทีแอบอะเวลาที่หลบเขาจะเอาผีมามามาหาที
ทำไมมีแต่คนมาทางนี้เขารู้สึกไม่ค่อยดีหลบนี้กัน
เวลาที่เวลาที่แอบอยู่เขาจะเอาผีมาหาที
นั่นไงมาแล้วตัวหนึ่งผียิ้มแฉ่งเอาไปละ
เขาจะเอาเอาผียิ้มแฉ่งมาเขาจะเอาผีมาหามาให้มาหาทีอะเวลาเขาได้เยอะ
อืม
อู้
โอ้โห ไปไหนแล้วผีหายไปแล้ว โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วแปลว
ยิ้มแฉ่งหายไปไหนแล้วอะ
ปึ๊บปึ๊บโอเค อุ๊ยเดี๋ยวเอาไปดูก่อน ผียิ้มแฉ่งเขามันเขาเห็นมันอยู่แถวเนี้ยแหละอู้นั่นไงมาแล้ว
ยิ้มแฉ่งอ่ะ เฮ้ยเด็ก
โอ้โห อุ้ยลมไหนดีทางนี้ทันทันทันไม่เอาไม่เอาเร็วหนี โอ้โหมากันแล้วมากันแล้ว
ไอ้ยิ้มแฉ่งหายไปไหนแล้วอะ
อุ้ยหนีหนีหนี โอ้โหทางนี้ก็มีผี อุ้ยทางนี้ก็มีผี โอ้โหต้องจุกต้องจุกต้องจุกนี่โอเคนี่
เออ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เจอซันละ
มีต้องมีทั้งสองมีทั้งสอง ทีมาเลยทีเขาไปหายิ้มแฉ่งก่อน
โอ้โห โอ้โหไหน
ไม่ได้
อุ้ย ไหน
มาแล้ว
ตอนนี้อยู่ชั้นสองโอ้โหมันมาเหรอ
มาแล้ว
ไหน โอ้โหใครล่อมาเนี่ย
เขารอดมาเนี่ย
โอ้โหแล้วล่อมาทำไมตั้งเยอะ ไปแล้วจ้าชั้นสาม
มาต้องสองตัว
ชั้นบนสุดละ
มาเร็วมาเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โห ไหน
มาเร็ว
แอบอยู่แถวนี้กันชึบ
อุ้ยมีมาสองสามตัวเลย อุ้ยอุ้ยผีดักอุ้ยผีดักอุ้ยยิ้มแฉ่งอุ้ยยิ้มแฉ่ง
ชึบ มันอยู่ไหนนะผี
อุ้ย มีมาสองสามนะเลย
ไปหาซันดีกว่า
เขาโดนผีเขาเขาโดนผีตึงตึงตึงไล่
อ๋อ ไอผีดึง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 ไม่ไม่ใช่ใช่โอ้โหผียิ้มแฉ่งก็ไล่เขา
มาเร็วยิ้มตึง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  ยิ้มแฉ่งไล่ดีเหรอ
ใช่ ไปละโอ้โห
ที่ชั้นไหน
ไปไปก็ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันไล่เขาอยู่
ที่ชั้นไหนอ่ะเฮ้ยยิ้มแฉ่ง
ชั้นสองตอนนี้เขาอยู่ชั้นสองอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเขาขึ้นมาชั้นสองเจอยิ้มแฉ่งเลย
นั่นไงเขาเห็นผีตูดุดดุดด้วยตูดูดุดดุด โอ้โห
เฮ้ยเขาขึ้นมาชั้นสองโดนผียิ้มมือยิ้มแฉ่งมาอีกแล้ว
อุ้ย มันไล่ตามเขามาอยู่
ตอนนี้เขากำลังเขากำลังหายิ้มแฉ่ง อีกเขาเจอยิ้มแฉ่งแล้วก็ผีมาเต็มเลย
โอ้โห อืม โอเค
แล้วยิ้มแฉ่งแล้วไอ้ยิ้มแฉ่งก็หายไปเลย เหมือนได้ยินเสียงเพลง
ไม่มีแต่คนหนีออกมายังบอกมีผีในนี้โอเคไม่มี
ไอ้ยิ้มแฉ่งหายไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่เห็นแล้วอ่ะแต่เขาว่าน่าอยู่แถวๆโรงรถอ่ะไม่รู้ชั้นไหนแต่เขาว่าน่าอยู่โรงรถอุ้ย
มันก็ไอ้ชั้นสอง นี่แหละ
ผี ผีอยู่ไหนผี
ไอวอนยิ้มแฉ่ง
โอ้ยมาแล้วไปแล้ว โหมาแบบไม่ทันตั้งตัวล่อนี่คือจุดล่อ
ไอวอนยิ้มแฉ่ง
โอเคไปละไปยังไปละโอเค ไปหาซันดีกว่าซันอยู่ไหนอุ้ยนั่นไงเจอซันแล้วไปลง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 
เฮ้ย
โอเค
โอ้ยกันก่อนโอ้ย
ออกแล้วหนีแล้วไม่อยู่แล้วเออเออ
ไม่น่าพาไม่น่าพาหาทีเลย
ไปแล้วหนี
อยู่ในโลกไอ้ยิ้มแฉ่ง
หนีหนีหนีไปหลบไหนดี โอ้ยตรงนี้ก็มีผีโอ้ยตรงนั้นก็มีผี
โอ้ย
ลงนี้แหละลงตรงนี้อืมลงตรงนี้แหละ
เฮ้ย โอ้ยมาแล้ว
อุ้ย มีคนเปิดลงรถตรงนี้อืมเข้ามาตรงนี้เลย มา
อย่างเปิดลงรถยังไงอ่ะพี่
เปิดลงรถไอ้ก็เข้ามาตรงเนี้ยเขาไม่รู้จะอธิบายไง โอ้โหมีผีตูดูดูตุ๊ดกับผี กับผีฟลามิงโก้โอ้โห
มันไล่เขา
โอ้โหเขาหนีแล้วเปิดสิโอเค
อยู่สปีกเอ็นชาร์ติ้งเทเบิล
หืม
พี่ก็เจอที
โอ้เดี๋ยว หนีทางนี้มีผีเหรอ ไหนดูสิ ผีอยู่ไหน โอ้ผี โอ้โหมันไล่ฆ่าเขาตรงนี้ก็มีผีตรงนู้นก็มีผีโอ้โหทางไหนก็มีผี ไปทางไหนก็มีแต่ผี
ยิ้มแฉ่งหายไปแล้วอ่ะยิ้มแฉ่งอ่ะ
ไปละ โอ้โหโอ้ยมีผียิ้มแฉ่ง
ทีนี้ยิ้มแฉ่ง
เขาโดนผียิ้มแฉ่ง jump scare ฆ่าเขาเลยโอเค เขาเกิดในห้อง นี้
ไล่ออก พี่หนุ่ม พี่หนุ่ม
ไป
พูด
Thank you have a nice day หน้ายิ้ม
พูด
อีโมจิเกียน ไหนดูสิ เออ
ไอ้ยิ้มแฉ่งอยู่ชั้นไหนกันนะ
มันอยู่แถวโรงรถมั้งถ้าเขาเดานะเพราะเขาโดนฆ่าเพิ่งโดนฆ่าตอนมันอยู่โรงรถ
หายไปแล้วตอนนี้
โอ้โหเจอผี
โอ้ย
ผีตัวหนึ่งอยู่นี่หนีละ ลงไหนดีลงนี่กันอะ โอเค
อะไร
แล้วก็มาตรงนี้
ยังไม่ ยับ
โอเคโอเคปิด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 แล้วก็มาทางนี้ อืมโอเค
มันมันเปิดมันเปิด
อุ้ยทางนี้ก็มีผีโอเคไปละ
ไอ้ยิ้มแฉ่งอยู่ไหนวะ
ว้ายมันมายังไงเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วเดี๋ยวหนีก่อนอู้ทางนี้ก็มีผี ว้ายทางมีแต่ผีมีแต่ผี อ่ะลงตรงนี้ลงตรงนี้โอเคอุ้ยรอดแล้ว
ไอ้
รอด อู้ทางนี้ก็มีผีอู้ทางนี้ก็มีผี
ยิ้มแฉ่ง
โอ้ยตาย โอ้ยโอเคเกิดในห้องนี้
จุ๊บเขาจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
ตรงไหนเนี่ยอ๋อ เออซันอยู่ไหนโอ้โห
อุ้ยนั่น
ผีตูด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 ู
เมื่อกี้จุ๊บผีเมื่อกี้
อุ้ยนะ
ยิ้มแฉ่งหาย
เอ่อ
ยิ้มแฉ่งหายเออ ยิ้มแฉ่ง
เดี๋ยวนะมัน เขาอยู่เขาอยู่ชั้นสามแล้วเนี่ย
ไอ้ยฉันหนึ่งเดียว
ชั้นหนึ่งได้เดี๋ยวไปหา
หนึ่งเขาหายแล้ว
ไหนชั้นหนึ่ง
ตอนนี้เขาอยู่ลงชั้นเหมือนเขาอยู่ลง
โอ้โหผียิ้มแฉ่ง
สอง
ผียิ้มแฉ่งไล่ฆ่าคนอย่างเมามัน
เขาไม่ได้ยินเสียงเหมือนยิ้มแฉ่งเหรอ
ผียิ้มแฉ่งไปละโอเค
หัวใจต้องดูใจยิ้มแฉ่ง
อุ้ยเดี๋ยวเสียงลงรถตรงไหนนะ อ๋อตรงนี้
อยู่อยู่ลงรถชั้นหนึ่ง
เขาเหมือนกัน
เมื่อกี้ตกใจยิ้มแฉ่ง ทำสักแค่ใส่เขา
อุ้ยอุ้ยผียิ้มแฉ่ง ปิดตรงนี้ทำไมเนี่ยโอ้โห หนีแล้วครับหนีละไม่อยู่ละ ผียิ้มแฉ่งไล่ฆ่าโอ้ยตกใจหมด ตกใจหัวมัน อุ้ย
ไอ้ผียิ้มแฉ่งมันผีที่น่ากลัวสุดในเกมเนี้ย
ใช่ ดีนะไม่เล่นตอนกลางคืน เล่นตอนกลางคืนบอกเลยนอนไม่หลับแน่
ดีไม่เข้าฝันแล้ว ไม่เข้าฝันกูบุญแค่ไหนแล้ว
อืม ไหนดูสิ มันไม่น่าอยู่ตรงนี้มั้ง โอเคจริงด้วย แบบนี้
ไอ้ยิ้มแฉ่งหายไปไหนแล้วเฮ้ย
อะไรอะ
เนี่ย ไอ้เขาแฮกเกอร์อะไรอ่ะ
แฮกเกอร์ไง อุ้ยผี
มัน TikTok ใช่ไหม ใช่ไหมดีนี่ใน TikTok
อุ้ยทางนี้ก็ไม่ผีอุ้ยตาย โอ้โห
โอ
กระเด็นอย่างไกล
้ ใช่ไหมใน TikTok อ่ะใช่ไหมดี
อุ้ยเดี๋ยวโอ้ยเกิดที่กระสันเลยปะ ไปไหนดีไป
มีคนด้วยอันหนึ่งชั้นหนึ่ง
หาผี โอเคโอเค ปึ๊บ
มันจะไม่มีผีนะโอเคไม่มีโอ้ข้างเราโอ้โอ้ชื่อผี
อุ้ยทางนี้ก็มีผี ทางนี้มีผีแน่เลยชั้นบนมีผีแน่
ผีลงมาดิ
โอเค ไปอันนี้ชั้นหนึ่งโอเค ไปไหนดี อุ้ยอันนี้
เฮ้ยเสียงคุณคุ้น
โอ้โหสีเอ้ยผียิ้มแฉ่งอยู่ตรงนั้น ไปแล้ว
อะไรเนี่ยยิ้มจัง
โอ้โห ผีตัวดูดุดดุดไล่ฆ่าเขา
ด้วย ด้วย
ไหนโอ้โหผีตัวดูดุดดุดมันไล่ฆ่าเขาแน่เลย กับผีมากมายหลายตัว
ยิ้มแฉ่ง แล้วเขาเราวิ่งไปหายิ้มแฉ่งตอนนี้
โอ้โหวิ่งไปหาทำไม
ยิ้มแฉ่งในห้องน้ำ
อุ้ยตรงนี้เปิดมันเข้ามาตรงนี้
มังเออมาเร็ว
น่าจะปลอดภัยได้เข้ามาตรงนี้ โอเค ปลอดภัยแหละ น่าจะ ไหน โอ้ ลงไปตรงนั้นเลย
อืม
ไป เรามาตรงนี้แล้วก็หวังว่าจะไม่มี
อุ้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โว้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 
โอ้โห
โอ้ยแสง
ผียิ้มแฉ่งอยู่ไหน
แต่ มันไม่ใช่ไล่เขาไปไหนไม่รู้แต่อยู่รถชั้นหนึ่ง
อุ้ยผีมา
มันอยู่ลงรถชั้นหนึ่ง
ลงรถชั้นหนึ่งโอเคโอ้นั่นไงเขาเห็นละเอาปิดทำไม โอ้ยไม่ปิดทำไมไม่ได้ จะปิดทำไมเนี่ย โหตายเลยแล้วเราก็เกิดมาในห้องนี้โอเค
อีอีผีได้ตึ๊บตึ๊บมาแล้วยิ้มแฉ่งก็มาหาเขาด้วย
โอ้โหนั่นไงผีตืดดืดตืดจริงด้วย
ยิ้ม ยิ้มแฉ่งมาอะไร
ไหนดูสิ
อู้
ไหนโอ้ไปละ
อู้ยิ้มแฉ่งไล่เขาอยู่โอ้ no
โอ้โห
no
อันนี้คือลิฟต์โอเคเข้าไม่ได้
อืม เรียบร้อยแล้ว
อยู่ไหน ว้ายมาแล้ว ชุบอุ้ยเข้า safe zone อย่างปลอดภัย โอเค แล้วก็ออกมา
ปิด stupid
มา
อุ้ยเออยิ้มแฉ่งมาอีกโอ้
เรา โอ้โหอุ้ย
เยี่ย
นั่นไงผียิ้มแฉ่ง
ปิดหาอะไร
โอ้โหผีตูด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 ูมาแล้ว โอเคไปยัง โอ้โห โอเค
เจอผียิ้มแฉ่งแล้ว
น่าจะไปแล้ว ไป
ไอ้จาน
ไป
ไปกันตืดตืด
โอ้โหผียิ้มแฉ่ง
ยิ้มแฉ่งอยู่ไหนกันนะ วู้
ซันอยู่ไหนตอนนี้เขาไม่เห็นซันเลย
นี่เขาอยู่ตรง
อ๋อนี่ไงเจอซันละโดนผ
ไม่กดข้ามผีตึงตึง
ี โดนผีฆ่าอยู่อือหือ
ยิ้มแฉ่ง
โอ้โหมันไล่ฆ่าเขาแน่เลย ไปแล้ว
ยิ้มแฉ่งแล้ว
หลบก่อนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
ว่ามันผี ไอ้พี่แฉ่งแฉ่งยิ้มแฉ่งให้เขาด้วยดี
ไหน ผีหายไปไหนหมดแล้วโอ้โห
ลงรถใต้ดิน
ถามหาก็มาเลย
ไอ้ยิ้มแฉ่งเหรอ
เฮ้อไม่เขาถามหาผีแล้วมันก็มีผีตัวหนึ่งมา
ที่พูดถึงที่ทำหาผีเหรอ
อืมเขาถามหาผีอะผีอะไรไม่รู้
แล้ว แล้ว
โอ้โห ผีโอบามาโอเคไปละ
ผม
โอ้โหผีโอบามามาละ
โอ้โห
โอเค น่าจะไปละ อุ้ยผีตูดูดูดูโอ้โห มาอย่างไวเลย ไปแล้ว หลบ หลบก่อน หลบก่อน หลบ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 ชุบ โอเค หลบ
เฮ้ยเจอที่เดียวกันด้วย
ยังปลอดภัย
ไอ้
ไป ไป ไปลงรถดีกว่า ลงรถน่าจะดูปลอดภัย ตามสัตว์ไปเลย แบง บัง โอ้โห ผีตูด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  ไปแล้วจ้าผีตูดูดูดดูดมาไล่ฆ่าเขาอยู่
อุ้ย พี่เรา
โอ้ สันหายไปไหน สันตายเหรอ
ไม่ตายเลยอีกแค่ไม่เลยอ่ะ
โห งั้นเขาจะรออยู่ตรงลงรถชั้นสามแล้วกัน
ไม่หลีจะ พี่ว่าผีไล่เขาด้วย ไม่แข่ง
อ่ะเขารออยู่ชั้นสาม
เฮ้ย เอ๊ะ
รออยู่ชั้นสามอุ้ยแมวลงไปดีกว่า อุ้ย
เร็ว
มีสัญญาณผี แสดงว่ามีผีอยู่ข้างล่าง
ที่ไหน
เขาอยู่ชั้นสาม
เออตาย
มีผีแถวนี้ เดี๋ยว รู้สึกไม่ปลอดภัยอันนี้เดี๋ยว
เขาเลยพามันมาเนี่ย
ลงไปชั้นสองดีกว่า
วู้
อ่ะ ลงไปชั้นหนึ่งด้วย น่าจะปลอดภัยขึ้น น่าจะปลอดภัย โอเค ปลอดภัยจริงด้วย โอ้โห ไม่ปลอดภัยละ
ไม่ไป ไม่ไป
โอ้โห ผียิ้มแฉ่งมันไล่ฆ่าเขาละ
มันเวลาเอ้ย
หนีก่อน โอเค หลบ อืม
ที่เขาจะ Backroom เลเวลไหนนะทีเนี้ย
โอเค นี่ไง ฮะ
ที่เขาจะล่าเนี่ยเป็น Backroom เลเวลอะไรนะ
ไม่รู้อะ
เลเวลสองมั้งที่จำได้
มัน เลเวลสอง อืม มันคือ backroom อันนี้ทางตัน
สอง เออ
ซึ่งไม่รู้เขาจะทำมาทำไมอะ
ไอ้ท่านสอง มีอะไรเกิดขึ้นเลยชั้นสอง
เฮ้ยมีผี
หนึ่ง เฮ้ยสมสัญญาแปลก
เขาก็เหมือนกัน มีสัญญาณแปลกๆแถวนี้
ว่า ว่ามันสัญญาณ
มีสัญญาณแปลกๆ เหมือนมีผีแถวนี้
ที่ทำอยู่เอ้ยตรงนั้นมีตรงนี้ดิตรงนี้สัญญาณ
เนี่ยสัญญาณ
มา
อุ้ยผียิ้มแฉ่ง หน้าตาอย่างหลอน ไปแล้วจ้า อ่ะไปแล้ว
นี่ไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้โห ผีไปแล้ว โอเค เออ โหผียิ้มแฉ่งกับผีตูดูดูดูไปแล้ว
เฮียนี่ก็เจอดีแล้ว
ไปแล้ว
ยิ้มแฉ่ง
ไม่อยู่แล้ว
ยิ้มแฉ่ง โอ้โหโอ้โห
ไปแล้ว มันไล่ฆ่าเขาเต็มเลย
ไอ้บีจะติดหน้าเขาอยู่
โอเค
เออตาย
มา เราจะหลบอยู่ในนี้ หวังว่าหลบในห้องนี้แล้วมันจะปลอดภัย เราอยู่กับคุณเอ่อ
โอ้ว้า
ไออะไรนะไอ้นกฮูกเขียวลืมชื่อมันเป็นแอปอะ เราอยู่กับคุณนกฮูกเขียวลืมชื่อ โอเค
อย่าเปิด
ไหนดูสิ
ที่ไหนอ่ะ
ว่า อยู่ในไอ้ที่มันเป็นห้องหลบภัย ที่ตรงร้านค้า โอ้โหมาแล้วผี มาแล
safe zone เหรอ้
ว
ที่ safe zone ใช่ไหม
ฮะไม่ใช่ safe zone อ่ะมันไม่ใช่ safe zone อุ้ยโอ้โห เนี่ยเจอซันแล้ว มันเห็นซันแถวนี้ มันเห็นชื่อซันไม้ซันอะไรเนี่ยแหละ เดี๋ยวนะ
เขาอยู่ในห้องแล้วเขาอยู่ใน
ไหนซันอยู่ safe zone เนี้ยเหรออ๋อเนี่ยเห็นซันละไป เออ หายไปไหนหมดลงมาตรงนี้สิชึบ อุ้ยผีหายไปหมดแล้วอะ
น่าอยู่ชั้นสองชั้นสามกันอะ
ผีมันอยู่ชั้นไหนกันหมดนะ
อยู่ข้างหลังยีดิ
ไหน ไหน ไม่มีอะไรเลย โอ้โหมาแล้วอุ้ยทางนี้ก็มี
แหละ
ไปแล้วจ้า
นี่เขาขอไปฉีดแป๊บนึงนะ
โอเค
ผมมาพูดตาย
ไประหว่างที่ซันไปฉี่เราก็จะ ไล่ไล่ล่าผีกันไหนดูสิ ชึบ โอเค ผีหายไปหมดแล้ว อุ้ยซันตายนี่คือศพ ซัน เอือนี่ไงซัน ซันตายอย่างน่าสงสารมากเลย อุ้ยผีมามัวแต่ดูศพซันมัวแต่ไว้อะไรหนีแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว ผีไปไหนแล้วโอเคโอเคไปแล้ว โอเค อืมผียิ้มแฉ่งมา เปิดหน่อยก็ได้เปิดเปิดหน่อยเปิดหน่อย โหไม่เปิดก็ได้อะ อุ้ยโอเค หลบครับ เราจะหลบอยู่ตรงนี้ เฮ้ยทางนี้ติดบั๊ก ไหนดูสิ ผีไปอยู่ไหนกันหมด เฮ้ย ออมยังไม่มีอะไร
มีทำอะไรกันอ่ะ โอ้
โอเค
ย
นี่ไงซันมาแล้วเหรอ อุ้ยผีดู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 
คำคำบิด
ไหนดูสิ
ตึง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 
อุ้ยผียิ้มแฉ่ง
ที่ไหนเนี่ย
เขาอยู่ตรงโรงรถอะ
เฮ้ยแข่งมาแล้ว
ไม่ไม่ใช่โรงรถตรงทางเดินอะ
ไม่แล้ว
ยังไงเขามาเห็นละ
ยิ้มแข่งมาแล้ว
โอ้ผียิ้มแฉ่งมาแล้ว
คือมันกำลังไล่ที
โอเคลบ ปลอดภัย ไม่มาแล้วไปไล่คนอื่นแทน อุ๊ยมันมาหาใคร อุ๊ยมาหาใคร มันมาหาใคร ไอผีนั่น ไอผีนั่นยืนติดบั๊ก ไอผีนั่นยืนติดบั๊ก
เห็น เห็น
ยืนติดเสา ไปแล้ว
มอง ไปแล้ว
ยืนติดเสา
ไอ้ลูกเขียว
อุ้ยมันมามันมา
เขียว
มันมา มันไม่ติดบั๊กแล้วหนีหนีหนี โอ้ยนกคู่เขียวตามนกคู่เขียวไป
มันแอปอะไรดี
มันเป็นแอปอะไรแหละ มันเป็นแอปสอนภาษาอังกฤษหรือไม่ก็ภาษาอะไรแหละ ไอแอปนกฮูกนั้นนะเขาจำได้
มันนกเขียว
แอปนกคู่เขียว
เขียว โอ้ย
โว้ยผียิ้มแฉ่ง โว้ยผีมา นี่ เราจะต้องมาหลบใน safe zone เนี่ย มี safe zone ตรงนี้ด้วยมันมี safe zone หลายที่ลืมบอกนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวนี้
นี่เราสามารถเข้า safe zone ชึบชึบ ชึบนี่ชึบอย่างนี้ได้
อู้
ไป เราไปไล่ล่าผีกันต่อ หายไปไหนกันหมด หายไปไหนไม่เห็นมาเลย อุ๊ยอันนั้นอันนั้นใช่ศพสัตว์ โอ้โหผียิ้มแฉ่ง ไปแล้วไม่อยู่แล
แล้ว
้ว โอ้โหตรงนี้ก็มีผี หลบด้วยหลบด้วย ชึบโอเค
เอาดิ
หลบด้วยหลบด้วย ไป ผีมันจะมาไหมเนาะน่าจะปลอดภัย โอเค นี่คือวิธีการดูนอก map สำหรับคนที่อยากดู ขึ้นมาตรงนี้ แล้วเราก็นี่เรียบร้อยเห็นนอก map แล้ว แต่ผี
ตึ๊ดตึ๊ดมาเลย
เอยเห็นนอก map ไม่พอผีไหมคะอุ้ยผี โอ้ยผีตาย เออ
ขึ้นอัน
ก็ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมคนไหนอยากมาเล่นก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับนะสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงนี้ครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้ครับบ๊ายบาย